เดี๋ยวแจ้งลูกค้าอีกทีนะครับ ดัมยังไม่ได้ลงเล่มนะครับผม สวัสดีครับ มาวินเชียงกงครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มี 10 ล้อครับผมฮีโน่ F17 ดัมเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผม เอกสารคู่มือชุดโอนเรียบร้อยไปไหนลูกปิ้วปิ้วปิ้วโอ้ยจะยิงน้ำโอ้ย <laughs> โทรศัพท์เปียกเลย หนูดียิงน้ำใส่พ่อทำไมลูก เนี่ยอย่าไปใกล้เฮ้ยเอาลูกนะดูลูกหน่อย เป็น10 ล้อดัมเพลาเดียวนะครับ ขับมาโดยโซเฟอร์สอนอากนะครับ ซื้อมาจาก อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม เป็นดัมเพลาเดียวครับ เครื่องน่าจะเป็นฮีโน่ EH 700นะครับผม168 แรงม้า 5 เกียร์เดินหน้าครับ เอาดัมลงไหมคนอ่ะ เบอร์ ดัมลงเลย ทะเบียนว่าขาดมั้ย
บ่ครับ
ทะเบียนไม่ขาดเอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับ
67
ทะเบียน67ครับดีป่ะขณะ
ดีอยู่ครับ
เต้
ถ้าเบรกบ่ค่อยเบรกมันนั่นมันจอดโดน
อ๋อเป็นระบบลมดูดตีเนี่ย
แม่น
อ๋อเป็น10 ล้อระบบเป็นลมดูดนะครับผม โอ้ แบตเตอรี่เอาไปแต่บ้านคือแบตเตอรี่มาเพิ่นเนี่ย
จะเรียกไปตะบัด
อ๋อของเพิ่นไม่มีแบตบ่
บ่ครับ
อ๋อไม่มีแบตอีกแล้วครับเอาไปจากบ้าน เป็นได้เกียร์
เกียร์เขาได้ดีครับบ่หลุดบ่หอนบ่ร้อนเครื่องก็ดี
เครื่องก็ดี เกียร์บ่หลุดบ่หอนบ่ร้อนบ่เร่งขับมาจากอำเภอใดวะ
อำเภอสว่างคีรีวงศ์
จังหวัด
จังหวัดอุบลราชธานี
อ๋อใกล้กันกับพี่บุญวะ
มันก็มองกัน มองที่เฮาเลี้ยวไปเอารถคันนั้นล่ะ
แต่โอ้หมอเขาไปเอารถบัส
บ่รถหกล้อที่ออกมาบ่ได้เห็นไหมรถใกล้ๆกันน่ะ
โอ้6 ล้อที่แห่งซีเดอร์หก
เอารถหกอัน
เอารถเฮาใส่เอา
ครับ
อ๋อ6 ล้อ115
งาน
อ๋อ อันซื้อขางเฮียนโรงเรียน
แต่ว่า อันนี้เลี้ยวก่อน
เครื่องดีเป็นเครื่องH700เห็นปะ โอเคครับผมไป กลับบ้านสนัก ครับ เป็น10 ล้อเพลาเดียวครับผมเป็นช่วงล่างของ Hino F17 ครับ ลูกบากห้อยนะครับผมแหนบใหญ่ โอ้สภาพยางหลังด้านขวาเนี่ยไม่สวยนะครับ ทั้งสี่เส้นนี่ไม่สวยสักเส้นเลย เส้นนี้ก็เห็นลวดแล้วเนี่ยเห็นไหม อันนี้ไม่น่าจะมีลมเลยลมไม่มีครับเส้นนี้ โอ้แต่ F17 คันนี้คัสซีใหญ่นะครับเนี่ย ไม่เหมือนกับคันก่อนนะครับคันก่อนคัสซีเล็กกว่านี้นะครับปาโถคัสซีจะบอหน้า12คุณวะครับเนี่ยโอ้เหมาะสำหรับเทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวข้าวหรือว่ารถแมคโครได้หมดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเพลาเดียวน่าจะเหมาะสำหรับขึ้นรถเกี่ยวข้าวมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าสองเพลานะจะเหมาะสำหรับแมคโครถ้าแมคโครไม่ใหญ่ก็โอเคไม่ซีเรียสครับผมเรื่องเพลาเดียวใส่ได้ นะครับถ้าจะไปทำเทรลเลอร์นะครับผมพูดเปรียบเทียบให้ฟังนะครับเพราะว่าผมเห็นคัสซีใหญ่ สภาพยางหลังด้านซ้ายนะครับ ก็คู่หน้าไม่สวยนะครับคู่หลัง ถือว่าพอใช้ได้ครับคู่หลังพอใช้ได้ เพิ่งขับมาถึงหมาดๆครับผม เป็นดำนะครับ โอ้ผมว่าเป็นไม้ไม่ใช่นะ โอ้แผ่นข้างเป็นเหล็กครับผมแผ่นข้างเป็นเหล็ก เป็นเหล็กแผ่นทึบครับ
เงินเติมน้ำมันได้พันหา
อะไร
เงินเติมน้ำมัน
โอ้เงินแต่น้อยท่านหาเงินเจ้าอากวาดบ่
แม่น
โอเค
ไปคนละเส้นทาง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง ถึงเงินเติมน้ำมันมากมาเนี่ยออกก่อนนั่นปะ
แม่นครับ ออกก่อนครับ
เออเอาขึ้นให้แล้วนะ
ครับผม
มืออื่นจะมาถามนะ
ครับ
เออ <laughs> ครับผมดูรถต่อครับผมตอนแรกผมมองคุณนึกว่าเป็นไม้นะครับ ที่ไหนได้เป็นเหล็กนะครับเนี่ย นี่ อันนี้ก็เป็นเหล็กครับผม ริ้วหน้าสามก็เป็นเหล็กนะครับ โอ้เป็นเหล็กหมดครับผม ด้านล่างก็เป็นแผ่นพื้นเหล็กครับผมตรงเหล็กขางเหล็กหมดนะครับ เป็นทะเบียนป้าย30นะครับป้ายขาวนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ดูยากนิดนึงนะครับดูคัสซีถ้าดูภายนอกมันก็ดูง่ายนะครับ ถ้าดูภายในก็ดูยากหน่อยนะครับผม เพราะว่ามันมืด คันหน้าก็เป็นของ Hino F17 นะครับยางหน้าด้านขวานะครับพอใช้ได้นะครับผม หน้าหลังเป็นระบบเบรกน้ำมันนะครับ แต่ว่าที่น่าทึ่งนะครับผมว่าปกติรถ10ล้อมันน่าจะทำเบรกทิฟฟี่มานะครับผมว่า เนาะมันถึงจะอยู่ดีอันนี้เป็นเบรกลมดูดนะครับ รถ10ล้อตั้งคันบักใหญ่นะครับถ้าใช้หม้อลมตัวเดียวด้วย มันก็คง เบรกก็จะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะต้องติดทิฟฟี่ครับผมถ้า10ล้อนะถึงจะอยู่ดี ครับผม ยกหัวเลยยกหัวเลย เอายกไว้วันละสองคน เดี๋ยวนะก่อนยกหัวเดี๋ยวขึ้นไปดูเดี๋ยวขึ้นไปดูภายในก่อน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนอะ แม่คือสูงแต่ว่าขึ้นเลย <laughs> เอาขึ้นมาดูภายในก่อนครับ อันนี้เป็นภายในหัวเก๋งครับผม ได้ยินเสียงแกอุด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 อยู่ ยกได้ไหม เดี๋ยวต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่ากระบะดำยังไม่ลงเล่มนะครับผม ป้ารถคันนี้เป็นดำนะครับ กระบะดำยังไม่ได้ลงเล่มคู่มือนะครับ เอกสารชุดโอนเรียบร้อยภาษีไม่ขาดครับคันนี้ เดี๋ยวรอทีมงานยกหัวเก๋งก่อนครับ สภาพหัวเก๋งก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะครับ ราคาไม่แพงด้วยครับคันนี้ เอกสารชุดโอนเรียบร้อย เปิดขายอยู่ในราคา 250,000 บาทนะครับ 250,000 บาทนะครับ มันล็อกตัวไหน สรุปว่าหัวเก๋งปลดล็อกได้ยัง ปลดล็อกไม่ได้ใช่ไหม ได้ยินเจ้าของรถเขาบอกว่ามันยกยากอยู่นะ เพราะว่ามันหนัก ไม่ยกก็ได้ ไม่ยกก็ได้ เอาไม่เป็นไร เป็นเครื่องฮีโน่ EH 700นะครับ 168 แรงม้านะครับผม ระบบ 5 เกียร์เดินหน้าครับคันนี้ ใช้คำว่าระบบอย่างดีเลย <laughs> ครับผม 5 เกียร์เดินหน้า ระบบพวงมาลัย power ครับ เสียอย่างเดียวครับ ไม่ใช่เบรกทิฟฟี่
ลองยกดั้มมือมา
ฮะ
ลองยกดั้มมือมา
ดั้มเอายกไหม เอายกดั้มโชว์หน่อย ถอยถอยถอย ยกดั้มขึ้นลง นี่ครับ เสียดาย น่าจะเป็นเบรกทิฟฟี่นะครับ เป็นหม้อลมดูดธรรมดา เบรกมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวแจ้งลูกค้าอีกทีนะครับ ดั้มยังไม่ได้ลงเล่มนะครับผม เป็นกระบอกยิงหน้าครับ โอเค เอาลง ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดกำลังหารถ 10 ล้อราคาเบาๆไปใช้งานนะครับ ฮีโน่ F17 คันนี้นะครับผม คัสซีใหญ่ สามารถติดต่อโทรมาสอบถามได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม ผมเปิดขายอยู่ในราคา 250,000 บาทนะครับ 250,000 บาทนะครับผมคันนี้ เอกสารชุดโอนเรียบร้อย ภาษีไม่ขาดครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม มาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทย ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ